นายรัฐพลธุรพันธ์ในอำเภอเก้าเลี้ยว พร้อมด้วยนายวัฒนากรผิวพอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน ได้ลงพื้นที่สำรวจฝายกั้นแม่น้ำปิง ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากถูกน้ำกัดเซาะพังกว้างประมาณ หกสิบ เมตร ส่งผลให้เหนือฝายระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว จนเห็นสันดอนดินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหลายจุด สำหรับบริเวณฝายที่ถูกน้ำกัดเซาะพัง เป็นฝายหินทิ้ง ที่หุ้มด้วยตะข่ายแกเบรียน ซึ่งเกิดการชำรุดฉีกเป็นร่องลึก ในขณะที่ฝายชั่วคราวแห่งนี้เป็นจุดสำคัญ ในการผลักดันน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรในเขตของตำบลเขาดิน ตำบลหนองกระโดน ตำบลบ้านแก่ง และตำบลวัดไซ เบื้องต้นทำให้ไม่สามารถผันน้ำเข้าไปยังคลองสาขาเพื่อใช้ในการเกษตรได้ และจากการเปิดเผยของนายวัฒนากรผิวพอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน บอกว่านอกจากระดับน้ำที่แห้งลงอย่างรวดเร็วหลังฝายพัง จนส่งผลกระทบกับพื้นที่ทางการเกษตรแล้ว ระบบประปาหมู่บ้านของตำบลดังกล่าว ก็กำลังได้รับความเดือดร้อนตามมาด้วย เนื่องจากน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้านเริ่มสูบยากขึ้น และล่าสุดทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน ได้มีการรายงานปัญหาดังกล่าวไปยังชลประทานจังหวัด เพื่อให้เข้ามาแก้ไขซ่อมแซมโดยเร่งด่วน
ครับก็หลังจากที่ฝายกั้นแม่น้ำปิงตัวที่หนึ่งนี่นะครับที่เริ่มชำรุดมาตั้งแต่ช่วง แรกๆที่พังด้านริมตลิ่งเนี่ยอยู่ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็พอมาถึงเดือนตุลาคมที่มีน้ำเหนือไหลมาเนี่ยช่วงกลาง ของฝายเนี่ยพังเป็นวงกว้างกว่า สามสิบถึงห้าสิบ เมตรทำให้ระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วประกอบกับด้วยเขื่อนด้านบนเนี่ยปล่อยน้ำลงมาจำนวนน้อยลงนะครับทำให้ปัจจุบันเนี้ยนะครับหลังจากที่ ฝายชำรุด เป็นการ มีรอยแยกยาวขนาด สามสิบถึงห้าสิบ เมตรตั้งแต่เดือนต้นเดือนตุลาเนี่ยถึงวันนี้ระดับน้ำลงไปเกือบสามเมตร นะครับทำให้ตอนนี้ระดับน้ำที่เราใช้สูบทำประปาหมู่บ้านเนี่ยจำนวนหกหมู่บ้านเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อน นะครับทำให้เราต้องช่วยเหลือในการที่จะขุดลอกนะครับนำน้ำเข้ามาขุดบ่อพักเพื่อทำให้ประปาได้สูบน้ำขึ้นไปได้แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าจะ ใช้การสูบน้ำช่วงนี้ได้นานเท่าไหร่นะครับแต่ทางนี้ภาษาชลประทานนครสวรรค์ได้รับคำตอบมาแล้วว่าเร่งที่จะเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมและดูแลให้ได้ตามปกติก็รองบประมาณรอบใหม่ที่จะเข้ามาซึ่งทางชลประทานนครสวรรค์ก็ได้ประสานมาแล้วก็จะเร่งให้เต็มที่นะครับแต่ตอนนี้เราก็มีปัญหาเรื่องระบบน้ำประปาผู้บริโภคที่เราจะต้องใช้กัน นะครับ